ลบกระถนชนดรงแรดกลมดใจพันมัทบอเดชทงพรใจเวทขมวยระชมเบ็ดชบพรมทวยพรนมชงมดใจพัมทบทสเรนทรบรมบกไตรพรพัทจโยกรงทบทวรวดสอนยไทยมดแหลกพบนพรตนรัชธนบเมยจงมดจพรจนกระทอพเนศวรขนปะแครงแรดยมบตนมงลบโรครงนนพรโปรทศแรดขนมงคอมงมะลกมงชัวมงตนวสอนมงนครธรรมแรดมงทวยมงมะตมมงมนลงมงวงเพลมงโบรมงพัสนลกมงไขไทยมงพชัยมงวัคคลกมงพเจตมงกระพงเพชรมงนครวักลั่วขนเป็ดมดจพรจนกระทอพเนศวรลงมดมงลบโรทรงพรกรตรวขมปรเพกจบปะไกไทยพเนศวรดเริกยกพล ปฐงกมเพชรบทพลพลแบกพรเปรชราชโบทพรจบกมเพชรบอเด็ดแหลวทบทรงยกมมยเลยยงมดพรหมมนจะแขกจมเทพเพรตกมพเชษบดลด้วยพรโปรชกจมเทพทบในงมเทนตรงคยกดกระฉะนมประเทศพลวงยพรสอนวดกดชวะกมพเชษบดมเขวขมถงพรนครมพันธงกรขนตรวจกระเป็ดมดพรบรมราชธรเชษ พบนพระเชษยอนะมงพันบอลคราดขมถงพรนครแหลวพรจยวะเตรวเยททนกบช่วยลนทนมดจะพรบรมระเชษราชจอจงยกทบรบกับปฐงกรงกมเพชรบอเดชรบชัยชนดกวดคอนวเชลกรงกรมพเชษบทขพรนครปนนมกอสกรปมงบอัญจโสพศวนพฤบทโดนขนขพลนบบททรงพรกรตรัวทพรตนกวยงนกนนถบนพระวรละพรหมทตปนพามลั่วนมชวดพัทสวรรค์มขนวันพลโจเจยตกหลกเซลตัวปนตัวทอโดนชงสอนสแกนกะพรสมทอฟกฟงตกลกตัวเศษสกรปัทเบญจโสพศ ทรง